หลวงพ่อชาญหรือว่าหลวงปู่ชาญนะครับ ที่วัดบางบ่อนี้พระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาบารมีนะครับ ส่วนเรื่องของปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องรบกวนท่านผู้ชมนะครับ ว่าต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ครับและที่ในมือผมนี่ครับ ชื่อว่าเหรียญโป่งฟ้า
ครับอันนี้อันนี้สวย
นะครับ สวยมากเลย
สวยมากครับเป็นลายฉลุ
มีมี ครับเป็นลายฉลุนะครับ สร้างปีไหนครับอาจารย์
ปีห้าสามครับแปดรอบ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
แปดรอบหลวงปู่ก็
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกปีโอ้
ครับ
ครับ นี้มีอีกสีหนึ่งมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกระไหลเงินกระไหล
เอออันนี้เป็นเหรียญอัปปาก้าครับ
กระไหล อาปาก้าอ๋อ สวยเช่นกันนะครับ ลายฉลุเรียกว่าเหรียญ
โป่งฟ้า
โป่งฟ้าสร้างปี
ห้าสามครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประสบการณ์เป็นไงครับอาจารย์
เออประสบการณ์คนคนคนเล่าให้ฟังครับว่า เออว่า โดนอะไรมาสักอย่างเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
อื
ครับคนก็เลยมาเช่าหากันไปครับเกือบจะหมดแล้วครับ
ม เรียกว่าเหนียวแคล้วคลาด
แล้วคาดครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ ต้องรีบนิดหนึ่งบูชาเท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันบาทครับ
ครับ
อุ้ยงดงามสวยงามมากๆเลยใกล้ๆเลยเนี่ย ลายฉลุใครเป็นคนออกแบบฮะพระอาจารย์
อันนี้แหละครับเออผมมาไม่ทันครับโยมครับ
ครับ <laughs> ปีห้าสามนะ
ห้าสามครับ
เหรียญโป่งฟ้า
ครับ
หลวงปู่ตั้งชื่อเหรอครับ
ผู้ตั้งชื่อครับ
อ๋อเหรียญโป่งฟ้าอันนี้ด้านหน้านะครับ โอ้สวยงามสวยงาม เบาเลยนะครับ
เบาครับเบา
อันนี้เป็นอัปปาก้าครับ
อัปปาก้า
อืมอัปปาก้าครับบูชาเท่าไหร่ครับอาจารย์
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทนะครับเหรียญโป่งฟ้าแคล้วคลาดปลอดภัยเหนียวนะครับ นี่จริงๆสร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลวงปู่ท่านแปดรอบ
เก้าหกครับ
อ๋อ อายุท่านเก้าสิบหกปี อืม สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ ผู้ศรัทธาชอบก็แวะมานะครับที่วัดบางบ่อเนี่ย สุดยอดเลยเจอพระอาจารย์ ใจดีมากๆเลย พระอาจารย์จรัญนะครับ บอกว่าชมจากรายการแล้วแวะมาได้เลยครับ หลวงปู่ท่านใจดีนะครับ
ไม่ดีครับโยม
อืมผมเข้าไปกราบท่านท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใส